ธีแกะถุงปุ๋ย หรือถุงอาหารสัตว์นะครับอันดับแรก จะไม่เห็นนะอันนี้เป็นเส้นคู่นะฝั่งนี้ ดูนะอีกฝั่งหนึ่งจะต้องเป็นเส้นเดี่ยว แบบนี้นะ วิธีการให้หันหน้าที่เป็น เส้นเดี่ยวเนี่ยนะครับ มาหาเรานะ แล้วเราก็ กรรไกรเนี่ย ตัดทางด้านขวามือ ปุ๊บ แล้วก็ดึงเส้นนี้ เนี่ย ดูนะ ปื๊ด ได้แน่นอนนะอีกถุงนึงนะเดี๋ยวจะหาว่าฟุก
ในกรณีที่ไม่มีกรรไกรอ่ะเรา
โอ้โห
จะแก้ไขยังไงครับ
ก็หามันที่คัตเตอร์ก็ได้
เราต้องใช้กรรไกรใช่ไหมครับ
อันนี้นะอันนี้เส้นเดี่ยวนะ
เส้นเดียว
อีกฝั่งนี้เป็นเส้นคู่เห็นชัดไหม
จำแมว
โอเค นะเราหันด้านเดี่ยวเข้ามาหาเราแล้วก็ตัด ทางด้านขวามือนะทางด้านขวามือ
ตัดให้ชิดเลยป่ะครับ
แล้วแต่ ชิดก็ได้ ปุ๊บตัดแล้วก็ หาดึงเส้นเดี่ยวออกมา ปึ๊บ
สุดยอดแบบก๋วยเตี๋ยว
ยอดนะ โอเค